น้องเชอบหนู่นะสิเลียเลียจะยีอ่อเดี๋ยวรอนมก่อนนะเดี๋ยวเดีย๋ยวไปเอานมให้น้องจะเลียอยู่แล้วใช่โดนไหมยังยังเลยเหรอหน้าเกลียดมากเลยเนี่ยทำไมอะ่ะโอ้ขี้แถมยัง เบียดเบียดขี้ตัวเองกัด้วยนะนอนทับขี้ตัวเองนี่มาแล้วเลื่อนนมมาแล้วแม่งามแม่คนละนิดคนละหน่อยอ้าวคนละนิดคนละหน่อยเด็กต้องเงินสูงขึ้นหน่อยลูกน้องกินไม่ได้คนละนิดคนละหน่อยอ๋อมันต้องยกขึ้นลูกขวด ให้เฉียงเฉียงขึ้นเขาจะกินได้เหมือนเทน้ำามาลกูกยกขึ้นยังเออนั่นแหละแบ่งๆกันกิบก <rou> ันจะจ่อยตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะตัวนั้นมาแอเลามาสามตัวใชื่อหลคะเชื่อเลคะนังขาแล้วค่ะใชื่อหมคะเชื่อเลคะกินไหมคะ เขาจะออกมาทั้งตัวแล้วลูกให้ป้อนเขาสิลูกกินสิตัวเนี้ยเขารอกินอยู่เนี่ยตัอนนี้เขาไม่กินอะตัวเล็กเนี่ยลูกต้องยกสูงหน่อยลูกเดี๋โอ้โหไม่กินเหรอยิงเหรอพ่อจะไม่หิวหรอหิวแล้วพ่อลองป้อนเขาสิหิวน้องตัวนี้เชื่องหนูมากเลยอ่ะไอ้ป้อนมึงเตี้ยไปมันพูดไปมึงเป็นไรเดี๋ยว่ให้เจ้าหนี้ เ่ากินเยอะให้นองอ่ะดูัม้ิงนอ่ารงั้นงั้นเลื่อนออกมาเดี๋ยวเขาโดนเบียดเพราะนี่ตัวเล็กยกสูงหน่อยลูกเขากินไม่ได้โอเคก็ๆนะยกสูงยกสูงเออถ้ากินเยอะล้วขัางนี้บ้างไหมลูกโอเคเพราะแต่งนี้ท่านให้สูงเกิน ให้ตัวแม่ก็ได้นะวจะหมดแล้วเนี่ยดังนั้นเกลื่อนเกลื่อนให้เกลื่อนประแหนกให้ให้นมลูนะเพราะให้เพราะให้ให้นมลูกกินไหมคะทาครีมกันแดดบ้างนะคะเราเนี่ยอะหน้าดำมากเลยโอเคนะเจอกันใหม่หยดแล้วลูกค่ะเออตัวไหนตัวน้องนะเออตัวนั้นเหรอนี่น้

หมดแล้วนูไม่เอาไม่ป้่อยอยากกินเองเป็นกิจกรรมเหมือนกันเรามีกิจกรรมในของเด็กฝั่งนี้น่ากลัวเลยอืมอันนี้อันนี้แคะแคะไม่ใช่แคะ ไม่ใช่แคคิมูกแพะมีเขาตัวผู้นะดิใช่ไม่ใช่แคคนึกว่าแคคแค้ที่แคคิมูกน่นะใช่ใช่เฮ้ยนี่จะดึงเขาเขาละอ้ดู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 อุ้ยเอ็นดูก็เป็นหมาน้องชอบให้หนูลูก พอแล้วลูกวะไม่ชอบต้องหูต้องหูฉลาดวะโอ้แผลไม่ฉลาดเปิดประตูเองเฉยพู่มันแหมหนีเที่ยวเหรออย่านะอย่านะอย่านะไม่เป็นเลยหนูไม่ต้องห่วงมันหรอกเพราะมันมัดอยู่นี่ิยไม่ได้ครับนี่กินไม่ได้จะหนีเที่ยวมีการเปิดก่อนประตูเองนี่ิน่ดไไม้นั่นดูหรือว่าหรือว่าเขาจะเข้าบ้าน เขาจะเข้าบ้านเขาแบบช่วยปิดประตูให้หน่อยไม่กินไม่ได้ดิไม่กินไม่ได้เข้าใจไหมไม่กินนะปิดเราปิดเราปิดได้ไหมนั่นน่ะนะปิดไม่ได้เนี่ยมีหลักฐานแล้วดูแล้วเดี๋ยวจะไปฟ้องเดี๋ยวจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่เข้ไหมยัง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 ไม่เลิกยังไ, <c oughs> ไม่เลิกเที่ยวนนะี่เที่ยวตัวนี้นะตัวนี้แล้วรู้แล้วนะว่าว่าเขามัดแล้วก็ต้องใช้ดึงเชือกต่อตลาดเกินไปแล้วเรา เนี่ยคนน้ำเที่ยวอยู่นี่เอง